วงในลือสนั่น หนิงปณิตา เกือบใจอ่อนให้สาวมือที่3ก่อนรู้ความจริงบางอย่างแถมสาวมือที่3ก็ยังไปไหนมาไหนกับจินเหมือนเดิม หลังจากมีข่าวระหองระแหงกันมาพักใหญ่สำหรับหนิงปณิตาและจินธรรมวัฒนะที่ถึงขั้นจะหย่าร้าง เพราะปัญหามีมือที่3เข้ามาโดยทางด้านหนิงปณิตาลุยฟ้องบุคคลที่3ที่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง พร้อมกับต้องการหย่าจินจริน ธรรมวัฒนะผู้เป็นสามีภายใต้สัญญาที่ยื่นให้ไปสถานะตอนนี้ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด โดยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาหนิงปณิตารอเกอร์ไร้เงามือที่ 3 โดยทางด้านหนิงปณิตา ได้เดินทางมากับทนายความที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตามนัดไกล่เกลี่ยครั้งแรก กรณีเป็นโจทยื่นฟ้องคดีละเมิด เรียกค่าเสียหายบุคคลที่ 3 แต่คู่กรณีได้ส่งทนายความมาแทน และได้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ 4 กรกฎาคมตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนิงปณิตาเคลื่อนไหวกลางไอจีสามีจินจรินโดยทางด้านหนิงปณิตา ได้ unfollow อินสตาแกรมจินจรินแล้วเป็นที่เรียบร้อย จากก่อนหน้านี้ที่เกิดเรื่องเจ้าตัวก็ยังมีการ follow และคอมเมนต์บ้าง ก่อนที่ต่อมาดูเหมือนว่าความสัมพันธ์หนิงปณิตาจินจรินดีขึ้นเมื่อทางด้านหนิงปณิตา กลับไป follow อินสตาแกรมจินจรินอีกครั้งท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือ ล่าสุดทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแหล่งข่าววงในลือ หนิงปณิตา เกือบใจอ่อนให้สาวมือที่3ก่อนรู้ความจริงบางอย่างโดยระบุว่าวงในเผยหนิงเกือบใจอ่อนแล้ว แต่ดันมารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้สำนึกจริง หากสำนึกจริงและขอโทษใครแล้วก็ไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำอีก ซึ่งตอนนี้วงในยังบอกอีกว่า สาวมือที่3ก็ยังไปไหนมาไหนกับจินเหมือนเดิม